สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือ ต้น ไหลเงินด่างจากทุกคนจ๋าติ๋มเอามาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจากทุกคนจ๋า แต่ติ๋มไม่ปลูกในกระถางจากทุกคนติ๋มเอาใส่ใน อุ่งนี้แหละค่ะ หรือว่าแจกกันก็ได้นะคะเนาะแต่ติ๋มเอาน้ำใส่จากทุกคนจ๋า ทีแรกนะคะที่ติ๋มเอามานะคะ ทุกคนจ๋ามันจะเป็นสีเขียว สีเขียวแล้วก็มีด่างนิดๆจากทุกคนจ๋า ส่วนมากจะเป็นสีเขียวติ๋มก็มันมีอยู่สามมันเป็น เดี๋ยวมาจากป่าจากทุกคนจ๋ามาจากป่านะคะ ติ๋มดึงมามันมีสามอันแล้วก็มันก็มีมาแตกหน่อ ติดมานะคะ ทุกคนจ๋าเนี่ยค่ะกำลังจะ ทอดยอดเนาะค่ะเนาะ ถ้าพูดผิดก็ขอโทษนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะติ๋มจะให้ดูด้านบนนะคะ ทุกคนจ๋าที่ติ๋มเอามาทีแรกอะสีเขียวเยอะเลยค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าติ๋มก็เอามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ เป็นต้นแคะด้วยแหละไม่ได้ต้นสูงจ้ะทุกคนจ๋า ติ๋มก็เห็นมันแปลกตาดีจ้ะทุกคนจ๋าก็เลยมาแชร์ ให้ พี่ๆเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ที่ชอบ ยุคนี้เนาะค่ะเนาะอะไรด่างก็ ทุกคนก็ชอบดูเนาะค่ะเนาะติ๋มก็เลยเอามาฝากนะคะ ทุกคนจ๋า ติ๋มถามพี่คนนึง ว่าเป็นต้นอะไรเนาะค่ะเนาะติ๋มก็ไม่ได้เก่งมากมายค่ะ ทุกคนจ๋า พี่เขาบอกว่าเป็นต้น เงินไหลมาเขาบอกงี้นะคะ ทุกคนจ๋า มันก็มาเป็นด่างให้ติ๋มโอ้ยติ๋มชอบมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋ากำลัง ถอดยอดออกมาอีกเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะถอดยอดออกมานะคะสวยไหมคะทุกคนจ๋า ขอให้เงินไหลมาเทมาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทุกคนปรารถนานะคะ ทุกคนจ๋าเป็นภาพที่ ตื่นเต้นจ้ะทุกคนจ๋าติ๋มก็ไปเจอด้วยความบังเอิญนะคะทุกคน ก็เอามาจากไหนเหรอเอามาจากสวนที่ติ๋มไปกับพี่สาวนั่นแหละค่ะ มีอยู่วันหนึ่งเนาะค่ะเนาะไปทุกครั้งนะคะทุกคนจ๋าแต่ติ๋มก็ไม่ได้ไปโซนนั้นนะคะโซนที่มีต้นนี้อยู่ แกจะไปเอามะพร้าว แกก็บอกว่ามาช่วยพี่หน่อยแกก็ว่าอย่างนี้เนาะ พอเอามะพร้าวเสร็จไปเอาแบบไม่เศร้าขึ้นนะคะทุกคนมาจ๋ามันหนักแหละค่ะแกก็เลยขอความช่วยเหลือติ๋มก็เลยไปช่วยแกเนาะค่ะเนาะ พอแกเอามะพร้าวลงเสร็จติ๋มก็ เสร็จแล้วอย่างเงี้ยติ๋มก็เลยเอ้ามองดูที่ พื้นดินนะจ๊ะทุกคนจ๋า Tim ก็เห็นโอ้ยมันสวยมันแปลกตาดี Tim ก็เลยบอกพี่ หนูขอได้ไหมหนูก็ว่างี้เนาะ ก็เอาสิแกก็ว่านี่ Tim ก็เลยถอนมาแกแล้วแกก็แนะนำบอกว่าไม่ต้องปลูกในกระถางก็ได้แกว่างี้เนาะแล้วมาใส่ เหมือนใส่แก้กันนี่แหละแกบอกงี้นะ Tim ก็เลยเอามาลองทำ สวยไหมคะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ Tim ก็โอ้โหเห็นแล้วก็มีความสุขจ้ะทุกคนจ๋า Tim เอาไว้ในบ้านนะคะทุกคนจ๋า Tim เลี้ยงไว้ในบ้านจ้ะ ไม่ไว้ข้างนอกนะคะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ สวยไหมคะพี่ๆเพื่อนๆจ๋า